And we are back, ladies and gentlemen, here at Muay Hardcore, Muay Pandu, ready for bout number four this evening. This will be fought at sixty-seven kilograms between Israel and Thailand. Let's meet our fighters. The first from the blue corner, representing Israel. Please put your hands together for Maxim Branis.
มามันกันต่อกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุต่อกันเลยนะครับ คู่นี้คู่ที่สี่ครับ หกสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ นักมวยจากประเทศอิสราเอล แม็กซิม บรานิส วัย ยี่สิบสอง ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร จากค่าย Powerhouse ภูเก็ต เอาละครับ วันนี้ต้องดูครับจะต้านนักมวยไทยอยู่หรือเปล่าครับ พบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
And his opponent fighting out of the red corner from Thailand, ศรีตรัง ตอบัวมาศ
นี่คือโฉมหน้าของศรีตรัง ต.บัวมาศครับ กิตติพงษ์มงคลสวัสดิ์เกษมครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ช่องแปดคงจะจำเขาได้ครับ นี่เคยรับรางวัลพิเศษมาแล้วครับ ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยศอกกลับ วันนี้จะมีอีกหรือเปล่าต้องติดตามครับ พบแมทธิวดินครับ
At fight number four this evening from the blue corner, here our fighter, twenty-two years of age, one hundred seventy-eight centimeters tall, with a record of twenty-seven fights with twenty wins and one draw, representing Israel. This is Maxim Branis. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ สิบเก้า ปีจากราชบุรีประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ชกมาแล้ว ห้าสิบสอง ไฟต์ชนะ สามสิบเก้า และเสมอ สาม ขอเสียงปรบมือให้ศรีตรัง ตอบัวมาศ from Thailand และกรรมการของคู่นี้ครับ คุณยาศาสตร์คนเรียน
ชกกันที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำฟาวล์ทั้งคู่โชคดี
สิบเก้า กับ ยี่สิบสอง ครับ อายุห่างกันครับ สาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โอ้โหขย่งเลยครับ อ่าครับ วันนี้จะดึงหิรันม้วนแผ่นดินศอกกลับได้หรือเปล่าครับ นี่คือโฉมหน้าของศรีตรัง ต.บัวมาศครับ ลูกศิษย์ของดำนรงวัฒน์ ต.บัวมาศจากราชบุรีครับ สิบเก้า ปี
ส่วนแม็กซิมบรานิสนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งอีกรายหนึ่งครับเก่งเหลือเกินครับมาจาก Powerhouse ภูเก็ตครับ คู่นี้ต้องจับตาดูให้ดีครับแตกหลับนับน็อกมีอยู่แล้วครับ หันล่างให้ดูกันเลยครับทางด้านของศรีตรังครับ วันนี้ศอกที่ว่าคมๆครับ วันนี้ศรีตรังจะโชว์ให้ดูอีกไหม
อ่ะโอ้โห
โอ้โห
โดนถีบหน้าบาทาลูกพักครับอย่าประมาทนะครับ ขึ้นมานี่ต้องกระตุ้นตัวเองครับนักมวยไทยอย่าติด อย่าติดห้ายกครับที่นี่สามยกเครื่องต้องร้อนเลยครับ วอร์มมาให้ถึงแล้วต้องรู้ยุทธวิธีในการต่อสู้นะครับ ต้นต้นไปแลกกำปั้นนี่อันตรายครับ โอ้โหดูดูแล้วเหนื่อยแทนครับวันนี้ศรีตรังตอโบมาศ อ่าครับความห้าวร่างกายกำลังดีครับสิบเก้าปีจากราชบุรี
ทางด้านของแม็กซิมบรานิสก็มีศอกมาสู้เลยครับ ได้ยินข่าวว่าศรีตรังศอกคมครับวันนี้รับศอกมาสู้กันโอ้ยได้เรื่องเลยครับได้เรื่องเลยครับ
โอ้ ย แม่คุณมารุตนี่ปากพาจนจริงๆครับ เลือดอาบไปแล้วครับสองแผลหรือเปล่าครับ เห็นแวบๆครับน่าจะสองแผลนะครับนู่นครับตีนผมอีกนิดนึงครับ โอ้ยฟันสองทีสองชกเลยครับนั่นแหละครับสองแผลแล้วครับ หน้าผากนิดเดียวแต่ว่าต่ำลงมานี่พอสมควรครับ แต่ยามันยังไม่ถึงชะกันชะกาด อ้าวล่ะครับนี่คืออาวุธล้วนๆครับศิลปะการต่อสู้กับ Muay Hardcore มวยพันดุ ดูถีบหน้า
สังเวยเลือดไปแล้วครับทางด้านของศรีตรังต่อบัวมาศโอ้โหจะกระโดดเตะครับ เล่นท่ายากครับศรีตรัง
อย่าหัวร้อนครับยิ่งหัวร้อนยิ่งเสียอารมณ์สติหายนี่ยุ่งครับ แล้วดูยืนออกเป็นธรรมชาติมากครับอาวุธของแม็กซิม
โอ้เลือดก็ยังไหลมาเรื่อยๆครับศรีตรังต่อบัวมาศ
นี่ครับเมื่อสักครู่คุยกับทีมงานครับ ศอกนี่โดนบางๆแตกดีนักแลนะครับโอ้ถีบหน้าถีบเป็นเย็บเลยครับแม็กซิม
ฝึกมาดีจริงๆครับแม็กซิมบรานิสรายนี้
อิสราเอลนะครับ Power House ภูเก็ตครับส่งเข้าประกวด แม่เมืองภูเก็ตมาลงเครื่องมาตอนนี้เริ่มจะคึกคักแล้วนะครับชาวต่างชาติเริ่มมาเที่ยวเมืองไทยแล้วโอ้โหเลือดเยอะจริงๆครับคุณมารุตครับ โอ้ยเลือดครับ เบ้าตาซ้ายครับแพทย์สนามจาก โอ้ย สองแผลแน่นอนแล้วครับแต่ว่าแผลนี้เริ่มจะใหญ่เริ่มจะกว้างขึ้นครับ
โอ้เลือดออกเยอะจริงๆครับทางด้านของศรีตรังครับ
โอ้ โห เอาครับ แพทย์สนามต้องวินิจฉัยครับว่าจุดอัตราหรือเปล่ายังพอได้อยู่ครับ อ่าครับชีวิตคือการต่อสู้และดูลูกถีบนะครับ ถีบนี่โดนแผลก็ค่อยๆขยายบาดแผลเปิดให้กว้างขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็น่าจะพะวงไปหมดแล้วครับศรีตรังต่อบัวมาศครับต้องเปิดเกมสู้เลยครับ หมัดขวายังไม่โดน
นี่เลือดนักสู้จริงๆนะครับ ชีวิตคือการต่อสู้ครับเมื่ออยู่บนสังเวียนเลือด
เลือกดักเลือกจิ้มเลยครับแม็กซิมบรานิสโอ้โหมีลูกหลังครับ
แม่ นี่เขาเรียกว่าฟางเหลียวหลังนะครับลูกนี้เตะหลุดแล้วถีบส่งเลยครับ โอ้แล้วดูลูกถีบครับถีบเข้าหน้าหมดเลยนะครับแม็กซิม
โอ้โห โอ้แล้วดูแกใจเย็นจริงๆครับแม็กซิมบรานิสครับไม่รีบไม่ร้อนครับมาตามจังหวะครับ
เรียนย้ำว่าเป็นนักสู้จากอิสราเอลนะครับ ดูการตั้งการดูการยืนมวยครับ ทรงมวยนี่ไม่มีเคอะเขินเลยครับ
นอกจากศอกแล้วหมัดก็ยัง เรียกว่าสั่งได้นะครับทางด้านของศรีตรังนั่นแหละครับหมัดขวามาแล้ว ถีบเข้าหน้านะครับแม็กซิมบรานิส เตรียมการเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับลูกถีบ
เอาครับ โอ
โอ้โห้
ยเกียร์ล่างขึ้นหน้าครับอ้าวครับ หมดยกพอดีครับพักสักครู่ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าพูดได้อย่างภาคภูมิเลยครับแตกหลับนับน็อกมีหมดครับ Muay Hardcore มวยพันดุวันนี้ครับโอ้โห แผลฉกรรจ์เหลือเกินครับทางด้านของศรีตรังครับ
บาดแผลหรือว่าประสบการณ์ก็จะสั่งสมร่องรอยให้มีบทเรียนนะครับในการป้องกันตัว นี่คือศาสตร์นี่คือศิลป์นี่คือกีฬาล้วนๆครับ ผลงานของช่องแปด นี่ครับลูกถีบนี่ครับจุกจิกเหลือเกินครับ ถีบทำลายจังหวะถีบหน้าถีบตาครับ อืมนี่งัดเข้าไปครับ โอ้ใช้ศอกได้สุดยอดครับทางด้านของแม็กซิม
นี่จะกระโดดเตะนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงครับศรีตรังนี่ครับศอกนี้แหละครับ
โอ้
โอ้สังเวยเลือดเลยครับ
ตั้งทัดเข้าไปครับ
ศอกขวา
แม่มีรอยปริตรงหน้าผากถึงสองจุดแล้วนะครับ จุดที่สองนี่เยอะหน่อยครับ โอ้โหดูไต่เข้าหน้าเลยครับ โอ้โหดูมุมนี้ครับแม่ตากล้อง ไม่ผิดกติกานะครับลูกเตะเรียนย้ำนะครับ ฝ่ายตั้งรับนี่ต้องยกบังต้องเก็บอาวุธให้ได้ครับอาครับทีมงานของณรงค์วัฒน์บัวมาศต้องแก้เกมเป็นการด่วนแล้วครับ โอ้โหกำลังชมว่าเที่ยวที่แล้วนี่ได้รางวัลพิเศษนะครับดึงศอกกลับครับทางด้านของศรีตรังแต่วันนี้ศรีตรังตบมาศแตกเสียแล้วครับสังเวยด้วยพิษศอกเหมือนกัน
เอาละครับยกสองครับตามกันต่อครับศรีตรังกับแม็กซิมบรานิสจากอิสราเอล ต้องเปิดเกมเดินแล้วครับทางด้านของศรีตรังตอโบมาศ เคยมีตำหนิมีแผลแตกครับ ยิ่งยืดเยื้อไปนี่อันตรายครับนั่นแหละครับหมัดขวามาแล้วครับ
ต้องใกล้ๆแล้วครับใครที่ลุ้นใครที่เชียร์ศรีตรัง ต.บัวมาศครับ อยู่ระยะแข้งอยู่ระยะระยะหมัดนิดลำบากครับ อ่าครับต้องมุดเข้าไปครับทำตัวเป็นรถสปอร์ตครับมุดใต้ท้องเข้าไป ใกล้นิดชิดหน่อยครับห่างไม่ได้แล้วอ้าว
แต่อุปสรรคก็อยู่ที่ลูกถีบนะครับของแม็กซิมบรานิสครับมาเรื่อยๆครับ
อ่าครับ
ขยับเข้าไปโอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้ครับ
อ้าวโดนหมัดครับมีอาการเหมือนกันครับแม็กซิม โอ้โหโดนกำปั้นเข้าไปเต็มกรามเลยครับเดินแล้วเครื่องต้องติดแล้วครับ ครึ่งทางแล้วครับมัวแต่ตั้งลำตั้งหลักไม่ได้แล้วครับ
โอ้โหศอกซ้าย มาแล้วครับทางด้านของศรีตรังครับ
อ่าครับศรีตรังโดนแล้วทนได้แม็กซิมโดนบ้างจะเป็นอย่างไรครับ แม่ลูกถีบนี่สุดยอดจริงๆครับ
เหมือนว่าจะแตกแล้วนะครับทางด้านของแม็กซิมบรานิสครับบริเวณคิ้วขวาครับ
อ้าว อ้าวคนละแผลครับ ที่แน่ๆรอคุณหมอรอเย็บพร้อมๆกันเอาเตะซ้ายเข้าหน้าโดนบ้างครับมีอาการหายใจยาวๆแล้วครับแม็กซิม
โอ้โห เอาละครับต้องเดินบี้เดินติดทางด้านของศรีตรังครับ
โอ้โหวันนี้รับศอกตั้งศอกทับศอกงัดและลูกถีบนี่ครับ
อุ้ยฟันครับ
ต้อง หน้าอย่านิ่งครับต้องโยกไหลไปด้วยครับทางด้านของศรีตรัง อ่าครับประเภทผู้พิชิตความเจ็บปวดอยู่แล้วครับเด็กคนนี้
โอ้โห แม่เริ่มนิ่งครับทางด้านของแม็กซิมบรานิสครับเดินขยี้นะครับศรีตรังตอโบมาศ
โดนบ้างแล้วโดนบ้างแล้วครับอ้าวครับ นะครับณรงค์วัฒน์โบกเป็นจราจรแล้วครับด้านล่างเสียดับบัวมาศสมนึกพัฒบุรีเอาสั่งให้แม็กซิมโบกโบกเดินเหมือนกันทีมงาน
ตอนนี้ครับเป็นฝ่ายทางด้านของศรีตรังครับเดินเบียดติดเข้าไปครับ โดนของศรีตรังเข้าไปเริ่มมีโยกเยกครับ ขยับเข้าไป โอ้โห
ทำดีขึ้นนะครับทางด้านของศรีตรัง แม่ต้องเตะลำตัวครับไปเตะหน้าเตะคอนี่ตัวเองเตี้ยกว่าเยอะครับ อ่าครับคนละแผลแล้วนะครับนาทีนี้ งานหนักอยู่ที่แพทย์สนามครับโอ้ตั้งศอกครับอีกแล้ว อ่าครับเร่งคืนแล้วครับแม็กซิม
โอ้โหศอกชุดนี้ครับ
โอ้โห วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ละเลงเลือดนองเลือดจริงๆครับเอาโดนหมัดเข้าขมับมีอาการวูบวาบครับแม็กซิม
ของดีมีอยู่กับตัวครับศรีตรังครับโอ้โหดึงศอกกลับครับโชยแล้วครับ แม่เอ้าโดนศอกครับมีเซโอ้โห แม่คนละเซคนละเป๋ครับคู่นี้
โอ้โหนี่
ใจลำบากครับ
นี่ถ้ามีรางวัลพิเศษมอบให้นี่ไม่รู้จะมอบให้คู่ไหนเลยครับ แจกกันอุตลุดครับรายการนี้
โอ้ใช้แรงเยอะทั้งคู่ครับ
ดูกางเกงฮาร์ดคอร์ครับ อักษรสีขาวๆนั้นกลายเป็นสีชมพูไปแล้วครับ
แม่แพทย์สนามครับต้องขึ้นมาดูอีกครั้งครับ
อ้าวโอ้ยเลือด เลือด ข้นคลักเลยครับ ไหวหรือเปล่าครับเริ่มจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วนะครับ ไหวไหมครับแพทย์สนามวินิจฉัยครับ
โอ้โหน่าจะประมาณ สามสี่ เซนได้เลยครับ
โอ้โห ไม่ไหวครับโอ้อันตรายครับ โอ้โหกว้างขึ้นจริงๆครับแม่ไหวสวยใช่ด้วยครับแม็กซิม
แม่ตัวเองก็มีแผลแตกนะครับแม็กซิมบรานิสครับนี่ครับเข้าไปขอโทษขอ้โพยแล้วครับ
โอ เอาครับนี่มิตรภาพบนสังเวียนเลือดนะครับสวมกอดเป็นเพื่อนกันแล้ว แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวไปนอนรอให้หมอสนามนี่สอยเพราะเพราะว่าหูลึกพอสมควรครับ ก็อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์สนามครับถือว่าถูกต้องแล้วครับ ยืดเยื้ออาจจะอันตรายครับ แม่จอมศอกกลับวันนี้ต้องสังเวยเลือดโดยการโดนศอกครับ ก็ได้คนละแผลแล้วครับยิ้มหล่อน่ารักใช่เลยครับนาทีนี้ของแม็กซิม
ยิ้มหล่อไหว้สวยนะครับ หนุ่มจากอิสราเอลครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันครับ โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้วันนี้ต้องบอกว่ามวยคุณภาพครับนี่ครับเจอขวาไปแล้วก็ก้นเตี้ยครับแม็กซิมบรานิส มีอาการเหมือนกันครับ ศรีตรังทำได้ก่อน แต่หลังจากนั้นครับโอ้โหพยายามจะฟันเพื่อเปิดบาดแผลครับแม็กซิมบรานิส ดึงศอกกลับครับลูกนี้ไม่โดน นี่ครับเจอศอกเฉือนครับมันก็เลยทำให้บาดแผลนี่เปิดกว้างขึ้นอีก นี่ครับวินาทีที่กรรมการต้องให้แพทย์สนามขึ้นมาดูอีกครั้งครับเพราะว่าเลือดนี่โอ้โหออกเยอะเหลือเกินครับแล้วก็ท้ายสุดครับชกต่อไม่ได้ครับ
อ่ะไปพบแมทธิวดีนครับเชิญครับ
And we have our winner here by way of T K O in round number two. Give it up for the blue corner, Israel, Maxim Branis. ยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะครับ ขอบคุณศรีตรังต่อบัวมาศด้วยครับ